่าใจใสใสที่บอกว่าเออให้ทำใจใสใสพอใจที่ใสเนี่ยมันจะปราศจากนิวรณ์ใจมันจะเกลี้ยงโปร่งเบาสบายบริสุทธิ์ในระดับหนึ่งทีเดียวจึงถ้ามีความมั่นใจว่าเราบริสุทธิ์หลุดพ้นจากวิบากกรรมแล้วก็ความรักระปราถนาดีต่อสรพสัตทั้งหลายมันจะเกิดขึ้นเอง แล้วเราจะเข้าใจคำว่า,อ,าอยู่ในบุญนะให้นึกถึงบุญอยู่ในบุญมันจะแจม่มใสแจ่มกระจ่างมีความปลื้มมิติเบิกบานในบุญแต่นิ่งสงบยือกเย็นหนักแน่นมีอารมณ์เดียวและก็เกิดความรู้สึกกับบุญนี่แหละจะคุ้มครองเราให้ปลอดภัยในทุกสิ่ง อาจจะนำความสุขและความสำเร็จในชีวิตให้มันเกิดขึ้นกับเราถ้าใจใสยอย่างนี้มันก็จะเป็นแหล่งกำเนิดฝังความคิดคำพูดและการกระทำที่ดีแต่ว่าใจข้างในมันจะนิ่งสงบมั่นคงและมีสุขเกิดขึ้นมั่นใจอบอ่นใจปลอดภัยว่าการอยู่กับตัวเองอย่างนี้ดีที่สุด อยู่กับคนอื่นนั้นแต่ละคนก็มีปัญหาของส่วนตัวด้วยกันทั้งนั้น,น,นคนมีปัญหามารวมกับคนที่มีปัญหากันเยอะๆทำให้สิ่งแวดล้อมมีปัญหาความทุกข์ทรมายความคเครียดกระบาดเวลาไม่อาจจะแก้ตรงนั้นได้มาปรับปรุงคนอื่นได้ไปตามความปรารถนาของเราเราแก้ไม่ได้ก็ต้องทำอย่างนี้หยุดกันนิ่งอยู่กับตัวเอง พอใจใสเห็นดวงทรรมใสกายภายในใสองค์พระใสใสเราก็จะนอยู่เหนือสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษเหมือนลิ้นที่อยู่ในปากงูพิษงูพิษกัดกนตายแต่ลิ้นอยู่ใกล้เคี้ยวพิษไม่เป็นไรเราจะอยู่เหนือสิ่งแวดล้อมได้เองดวลิตงตัวเองเลยเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วสิ่งดีๆก็จะค่อยๆขายายจากตัวเราเนี่ยไปสู่คนข้างเคียงพอไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมือก็จะเกิดึ้นเราโดยที่เราไม่รู้สึกตัว,วถ้าลูกทุกคนให้ความสําคัญอย่างนี้ได้ก็เราจะมีความสุขในทุกคนทุกแห่งและปล่อยให้เพื่อนมนุษย์มีความสุขตามไปด้วย